นี่คันจะตมตปูโบราณเก่า บาดนี้เอารองธาตุพนมมาใส่
อืม
จังเที่ยกะมื้อนี้พอใหญ่สิสั่งคันกรรมการมันบ่เป็นก้าว ถ่าอ้ายแน่ถ่าอ้ายแน่ถ่าอ้ายแน่ นี่มันสุดนี่บาดนี้ บาดนี้เอารองธาตุพนมมาใส่ เดี๋ยวขึ้นไปทางเหนือเหนือพุ้นเวียงจันทน์ปากน้ำงึมเห็นแต่ดอนตอขัน คันตอแจ้งกระแสน้ำพันทิว เลาะมาตามทิวโพธารามกำอันปง เห็นแต่ธาตุพนมตั้งอยู่ริมแม่น้ำ คนเที่ยวไหว้อยู่บ่เซา นั่นน่ะธาตุพระพุทธเจ้าตั้งแต่ก่อนปางปฐม ไปเที่ยวไปเที่ยวมาแวะเซาลงไหว้ เดี๋ยวลงไปทางใต้ทางกุสินารายณ์ สั่งมาแจ้งข้างคาย ใจของนางเหมือนละคิดวังเวง ก็สิว่าใจของนางไม่เพราะว่ามียิ่งคลำ ใจของนาง คันแม่นผู้ชาย ใจของชายมันน่ะคิดฮอดน้อง แม่นบ่ล่ะใจของนางมันน่ะคิดฮอดอ้าย
ครับ สับกัน
นี่มันกลับกัน นี่ เดี๋ยวขึ้นไปทางเหนือเนี่ย พูดฟังเด้อ ตัวพ่อใหญ่ว่า เดี๋ยวขึ้นไปทางเหนือนี่ มันเล่นยากเด้ตัวนี้ เวียงจันทน์ปาก
น้ำส้ม
เลาะมาตามทิวตันโพธารามคำ โพธาราม ถืกบ่ล่ะ โพธารามคำบ้านปง เห็นแต่ธาตุพนมตั้งอยู่ คนเที่ยวไหว้อยู่บ่เซา เอาเยอะใคร
เลือกใส่นำครับ
นั่นละธาตุพระพุทธเจ้าตั้งแต่ก่อนปางปฐม ไผเที่ยวไป เห็นบ่ ถืกคู่หม่องเด้ เดี๋ยวลงไปทางใต้ ทางกุสินารายณ์สั่งมาแจ้งข้างกาย ใจน้องแม่นถืกคักบ่ล่ะ คันแม่นเคียงทางนี้แฮงคือได้คือคำเว้า คันแม่นเคียงทางนี้มันได้หม่องไหนฟังเด้อ ทางเหนือเหนือพู้นเวียงจันทน์ปากน้ำงำ
โอ้
นี่มันได้ตัวนี้
เป็นเอกลักษณ์เลยตัวนี้ครับ
เป็นเอกลักษณ์เลยตัวนี้
ครับ
แต่กี่พ่อเข่งเอา
แต่มันมวยก็ลูกฮักเลย
เอ๊ะ ฟังเด้อ ปู่ปะหลานเก่า ปู่ปะหลานเก่าเขาฮู้จักกันแน่ อันนี้ ลองธาตุพนม
ลองธาตุพนม
ทางเหนือเหนือพู้นเวียงจันทน์ปากน้ำ เห็นแต่ธาตุพนมตั้ง นั่นละธาตุพระพุทธเจ้าตั้งแต่ก่อนปาง
อืม
เหลียวลงไปทางใต้ ทางกุฏินารายณ์ สร้างมาแจ้งทางกาย ใจของนางมันก็ได้คือจังซั่น ใจน้อง นี่แต่เก่าแท้
เออ
โอ้
โอ้
ลำไปดีๆ ก็มาโอ้ วันสุดท้าย
คือหมอลำไอ้อันนั้นนะครับ ไอ้หยังล่ะ เขากำกาดำแล้วมันจะมีลูกอันนี้เพิ่นนะ เออ คือหมอลำมันฮ้องกันนะ